สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องเบสจะมาเล่นสไลเดอร์บนรถให้ดูนะครับ ตอนนี้พ่อก็พับเบาะแถวกลางให้น้องเบสแล้วนะครับ นี่โอ้โหสไลเดอร์สไลเดอร์
ขยะเยอะเยอะ ด้วย
สไลด์อีกสไลด์อีกสไลด์ลงมาเลย อันนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์เล็กๆนะครับ ให้น้องเบสเล่นบนรถได้
นี่เป็นทางที่เปิดไฟ
อ๋อ ที่เปิดไฟ โอ้โห แล้วตรงกลางตรงนี้เป็นอะไรครับเบสตรงกลาง
ตรงกลางนี่เป็นที่นั่ง
ที่นั่งไหนไหนดึงออกมาให้ดูหน่อยครับ ออกไหม
นี่เป็นที่นั่งกินข้าว
<laughs> ไปที่นั่งกินข้าว ช่วงนี้เราอาจจะต้องกินข้าวบนรถบ่อยหน่อยเพราะว่าสถานการณ์โควิดยังรุนแรงอยู่นะครับ สไลด์สไลด์สไลด์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสไลด์ยังไง โอ้โห เอาหน้าลงได้ด้วย โอ้โห สนุกสนานเลย เปลี่ยนรถเป็นสนามเด็กเล่นครับ โอ้โห ถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลังลง โอ้โห ได้หลายท่าเลยอ่ะ ท่าไหนอีก ท่าไหนอีก โอ้โห <laughs> ท่าไหนครับ ท่าไหนอีก ท่าไหนอีกครับเบส ท่าไหนอีกครับ โอ้โห นอนลงเลยเหรอ โอ้โห ผาดโผนจังเลยอ่ะ สไลด์ลงมา <laughs> โอ้โห ท่าไหนอีก ท่าไหนอีก มีอีกไหม มีอีกไหม มีกี่ท่าครับ โอ้โห เฉลียงลง เฉลียงลง ท่าไหนอีก ท่าไหนอีก
ได้หลายท่า เอาหัวลงอีกทีเอาหัวลง
ยังไง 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 เอาหน้าลง เอาหน้าลง
เอาหัวลง
เล่นท่ายากจริงๆเลย